สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พาเพลิน Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการเสน่ห์ชวนชมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ สายพันธุ์นะครับแล้วก็ ชื่อนะครับชื่อของแต่ละสายพันธุ์เอ๊ะทำไมถึงต้องมีชื่อเยอะแยะมากมายในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก็อตจิไม่ว่าจะเป็นวังสมบูรณ์ เมืองคง ชฎาดอกดกเขาหินซ้อนบ้างหมูป่าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเยอะแยะไปหมดนะครับก็มีคนถามเข้ามาว่า มันมีสายพันธุ์เยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วทำไมต้องมีชื่อพวกนี้นะครับซึ่งไม่ใช่นะครับไม่ได้มีสายพันธุ์เยอะแยะขนาดนั้นมันเป็นเพียงแค่ลูกผสมนะครับ ลูกผสมหรือจริงๆจะเรียกว่าเริ่มมีสายพันธุ์ที่เยอะขึ้นมาก็ได้นะครับก็ได้ก็กำลังนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีอาราบิคัมนะฮะ มีไทโซโคมีลูกผสมนะครับลูกผสมตอนนี้ ก็ลูกผสมก็จะเป็นแบบออกกึ่งๆนะครับบางต้นก็กึ่งๆบางต้นก็ออกเป็นอาราไปเลยบางต้นก็ออกเป็นโซโคไปเลยนะฮะแล้วก็มีเขาแกะนะครับตอนนี้นะครับในปัจจุบัน แล้วก็ จะเป็น ไม้สีนะครับไม้สีก็อีกส่วนหนึ่งไปอีกนะครับ แล้วทำไมต้องมีชื่อนะครับทำไมต้องมีชื่อนะครับอย่างต้นนี้เป็นอาราบิคัมนะครับอาราบิคัมก็อตจินะครับก็อตจิ ทำไมต้องเป็นชื่อก็อตจิ อันนี้คือ เป็นคนที่ผสมคนแรกนะครับแล้วลูกไม้นั้นออกมา เป็นทรงนี้คนแรกเลยนะครับเขาก็เลยใส่ชื่อของเขาที่เขาตั้งขึ้นมาลงไปนะครับ เป็น แปลกที่สุดในตอนนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอย่างต้นนี้ก็เป็นอาราบิคัมเหมือนกันนะครับเป็นไม้ทรงอ้วนสั้นเหมือนกันนะครับแต่ใบนะครับ ใบแล้วก็ลักษณะกิ่งแปลกออกมาอีกอย่างนี้นะครับเขาก็เลยตั้งชื่อ นะครับว่า หมูป่าอะไรประมาณนี้นะครับเป็นของสวน เขาเป็นของสวนนั้นๆที่เป็นคนผสมแล้วเทสเมล็ดออกมานะครับซึ่ง กว่าจะมีชื่อพวกนี้ได้นะครับ เจ้าของสวนหรือคนที่ผสมนะครับต้องเทสแล้วอย่างน้อย2รอบนะครับแล้วให้ไม้เนี่ยออกมาไม่เหมือนเพื่อนประมาณนี้อย่างต้นนี้เป็นวังสมบูรณ์ ต้นนี้เป็น ลูกเป็นหลานของวังสมบูรณ์นะครับสวนดังนะครับสวน อาจารย์เล่นะครับ ก็ เป็นไทโซโคนะครับลูกผสมเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าพี่แกผสมอะไรบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นโซโคลูกผสมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกผสมระหว่าง อาราบิคัมกับโซโคนะครับต้นนี้จะออกแบบผสมสุดๆเลยเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับสวยมากนะครับ ซึ่งก็มีแค่ไม่กี่ต้นนะครับ เป็นเมืองคง โอ้พายุเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ที่หายไปช่วงนี้ก็เป็นเพราะพายุด้วยนะครับเป็นเพราะพายุเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็แบบ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าฝนตกตลอดนะครับแล้วก็หญ้าขึ้นพรึบแล้วก็นี่แหละฮะบึ้มบึ้มบั่มบั่มแบบนี้นะซึ่งวันนี้ก็เลยแบบ เฮ้ยมีคนถามเข้ามาเยอะก็เลยแบบคิดถึงกันอะไรประมาณนี้นะไม่ทำคลิปนานแล้วเหรอ ไม่เห็นทำคลิปเลยอะไรประมาณนี้ก็วันนี้ก็เลยลองเสี่ยงนะครับก็คิดถึงคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นเขาแกะนะครับเขาแกะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ หลักๆตอนนี้ก็มีลูกผสมมีไทโซโคมีอาราบิคัมนะครับแล้วก็มีเขาแกะนะครับเขาแกะโอเคมีอาราบิคัม ไทโซโคนะครับแล้วก็ ลูกผสมนะครับ โอเคลูกผสมนะครับแล้วก็เขาแกะโอเคนะครับ คุณผู้ชมที่ท่านที่ถามเข้ามานะครับว่าทำไมมีชื่อเยอะแยะโอเค น่าจะ get น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมเพราะว่า ก็เป็นอาราบิคัมเหมือนกันแต่รูปร่าง ไม่ว่าจะเป็นใบหรือการออกกิ่งที่แบบ เป็นอาราบิคัมนะครับฟอร์มเป็นอาราบิคัมอ้วนสั้นแต่ใบแล้วก็ มีความแตกต่างเอาง่ายๆนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อมาเป็นประจำสวนซึ่งเขาอาจจะ test มาแล้ว 2-3 ครั้งแล้วยังเป็นเหมือนเดิมไม่เหมือนเพื่อนอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นโซโคก็จะมีเขาหินซ้อนชฎาดอกดกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไปอีกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าจะเป็นฟอร์มไม่ว่าจะเป็นกิ่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังมาก็คือลูกผสมระหว่างอาราบิคัมกับ ไทโซโคนะครับตอนนี้ ก็ยังเรียกแค่ชื่อนะครับเพราะว่า อย่างเมืองคงก็เป็น ยักษ์อาราบิคัมนะครับผสมกับชฎาดอกดกโซโคก็ออกมาเป็นทรงนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรก็เรียกแค่ชื่อไปก่อนนะครับซึ่งถ้า test ออกมาอีกแล้วไม่เหมือนเพื่อน ก็บางท่านก็อาจจะใส่ชื่อลงไปนะครับใส่ชื่อลงไปให้เป็นลูกไม้ของตัวเองแต่ว่า test แล้วต้องเป็นแบบนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ ถ้ามันติดหูหรือว่า มันติดตลาดนะครับ ชื่อนั้นก็จะอยู่ในวงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก็อตจิวังสมบูรณ์นะครับเขาแกะ หมูป่าเขาหินซ้อนประมาณนี้คือแบบ มันโดดเด่นเอกลักษณ์โดดเด่นซึ่งบางท่านตั้งชื่อมาแบบเหมือนอยากจะเป็นของตัวเอง แต่เอกลักษณ์มันเหมือนมันก็ยังเป็นของคนอื่นอยู่แบบเนี้ย ก็ไม่ได้รับความนิยมอยู่ดีนะครับผม ก็เป็นต้นตำรับไปอยู่ดีนะครับ ก็ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปแบบด่วนๆเลยแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หนีฝนไปก่อน สวัสดีครับ